ลองไปฉีดซิโนแวคไหม
ไม่อะ
น้ำ
<coughs> ไม่ไป
ไม่อยากสน
และ
และตอนนี้ ควรไปตา
รัฐบาล ควรไป
ย
เอาครับผมวันนี้เนี่ยเป็นวันดีนะครับวันดีมีชัยไปกว่าครึ่งนะครับผมวันอะไรก็ไม่รู้นะครับวันนี้วันศุกร์วันศุกร์คลิปนี้ลงวันศุกร์นะครับผมก็วันนี้นะครับผมจะมา reaction นะครับผมคลิป ด่ารัฐบาลแบบดิสนีย์นะครับผมของช่อง ARISA ASMR นะครับผมของพี่อริสานั่นแหละครับก็ขออนุญาตช่องพี่อริสาด้วยนะครับขออนุญาตด้วยนะครับผมก็ มาช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับวันนี้ก็ผมก็ได้ดูไปแล้วนะฟังไปประมาณรอบสองรอบแล้วแต่ผมจะมา reaction ให้ดูว่า เจ็บเหมือนกันนะเนี่ยสุดยอดเลยนะครับพี่ครับถ้าเกิดว่าพี่แบบว่าลงมาอีก 10-20 วิดีโอผมก็จะดูทุกวิดีโอเลยนะครับผมโอเคก็จะไม่พูดพร่ำทำเพลงมากเลยนะครับผมทุกคน search หาได้เลยนะครับผมเวลาด่ารัฐบาลแบบดิสนีย์นะครับผมแต่ Energy Voice TV นั่นแหละครับผมไปหาใน YouTube เลยครับช่องพี่ ARISA ASMR นะครับผมตอนนี้นะครับผมเราก็จะมาเริ่มกันแล้วนะครับผมก็เพื่อจะไม่เป็นการเสียเวลาเราไปรับฟังกันเลยดีกว่าครับผม3 2 1ไปเริ่ม เพลง3 นาทีแต่แบบสุดยอด พี่เขาคิดได้ไงวะเฮียแม่ง
หากเธอลองมองประเทศแถวนี้วัคซีนดีๆมีทุกอย่างเลยจริงๆดูเหมือนพวกเขามีทุกสิ่ง
ดีๆมีทุกอย่างจริงๆเนี่ย มีทุกสิ่งอ่ะมีทุกยี่ห้อ
ไม่ต้องซื้อ
แต่ไม่เอามา
ได้ฟรีๆไม่เหมือนบ้านฉันต้องจ่ายเงินไป คิวก็ไม่รู้ว่าจะได้ฉีดเมื่อไร
เลื่อนผัดวันแล้วผัดอีก
ยิ่งคิดยิ่งเศร้าในหัวใจ
ผมไม่ได้พูดนะ ผมเอาไมค์ปิดปากไว้
ตังก็ยิ่งไม่มี ต้องทนทุกข์ทรมานไปถึงเมื่อไร อยากให้วัคซีนดีๆมาสักที ลองไปฉีดซิโนแวคไหม
ไม่อะ
น้ำ
<coughs> ไม่ไป
ไม่อยากสน
และ
และตอนนี้ ควรไปตา
รัฐบาล ควรไป
ย
เอ้ย intro มา
ประชาชนแทบไม่มีจะกิน เรียกร้องเท่าไรเคยได้ยินกันบ้างไหม
เคยได้ยินบ้าง นั่นดิฮะ
พวกเงินและภาษี ท่านเอาไปทำอะไรนะ
อ๋อ
ซื้อเรือดำน้ำไงล่ะ
ซื้อแบบน้ำไง ซื้อแต่อะไรก็ไม่รู้เอาไปให้แต่อะไรก็ไม่รู้
พังพินาศเพราะรัฐมันห่วยแตก แต่เราสลิมจะอวยกันไปถึงไหน
จะอวยกันไปถึงไหน
แหกตาดูบ้างไหมเขาชิบหายกันหมดแล้วอี
กันหมดแล้ว อีเหี้ยอีดอกอีควายเหี้ยแม่โอ้โหรู้เลยครับ
จะมัวทำเฉยอยู่อีกทำไม
รู้เลยดอกเนี้ยเซ็นเซอร์ได้ถูกใจมากเลย
รู้ตัวบ้างไหมว่าทำใครชิบหายต้องรอให้คนล้มตายเท่าไหร่ ท่านถึงจะไป ต้องทำยังไง เริ่มจะไม่ไหว
ไม่ไหวจริงๆแล้ว
อยู่แบบนี้แสนนาน
ตกงานก็ตกงาน YouTube ก็
ฝันพังทลาย
ได้ตังค์ไม่เยอะ
เด็กและหนุ่มสาวไม่เหลือสักอย่าง
ยัง
พวกท่านได้ฟังเสียงเราบ้างไหม ได้โปรดทำให้มันดีขึ้นมาบ้างอนาคตเรา มันไม่สำคัญ
บ้างหรือ
บางหรืออย่างไร ได้สุขสบายบนนั้นคงจะเพลินเผชิญปัญหาแต่ไม่ยอมทำอะไรไล่ก็ไม่ไปดื้อดึงทำไมเป็นคนยังไง น้อมเมื่อไรกันนะ
No นะ
จิตใจอาวรณ์อยากให้ท่านถอนตัวและจงหายไป
จงหาย โอ้ สุดยอด เนื้อเพลง
หายไปให้ไกล
ไกลๆ ไปต่างประเทศ ไป
ไม่ต้อง หวนอีก
นั่นอีก
ไปตายยิ่ง
ยิง
ดี
ดี ไป What the fuck man นี่กูจะโดนแบบว่าเหลืองช่องไหมเนี่ย เย็ดเค ค่ะไอ้เขี้ยวสุดยอดนะครับผมติดตามเลยนะเดี๋ยวผมติดตามก่อนเนี่ยผมไม่ได้ติดตามช่องก่อนผมติดตามนะ โอเค เราก็จะลองมาอ่านคอมเมนต์กันบ้างนะครับว่ามันมียังไงบ้างคอมเมนต์นะเนี่ยแบบ ผมรับรองว่าเพลงนี้โดนใจคนทั่วโลกเลยนะครับวันนี้ลงคลิปไปแล้ว วันนี้ลงคลิปไปประมาณเกือบ1 อาทิตย์แล้วนะแต่ว่าผมเพิ่งมา reaction นะครับผม ก็ คลิป1 ล้านวิวแล้ว1,100,000วันนี้นะครับวันนี้นะ เรามาอ่านคอมเมนต์กันดีกว่าครับไม่อัพคลิปลงมา4 เดือนนะครับกลับมารอบนี้ผลงานสุดยอดอีกแล้วครับ แม่งสุดยอดจริงๆบอกเลยมีอีก10 เพลงก็สุดยอด10 เพลงเอางี้ดีกว่า เหตุเป็นการด่าที่เพราะมากๆเลยครับผมการด่าที่เพราะก็คือการด่าอยู่ดีแล้วครับฟังไว้นะครับเขาก็ด่าอยู่ดีนะคุณรัฐบาลเขาไม่ได้แบบมา นั่นแหละครับจริงๆก็ไม่อยากจะพูดเยอะนะเดี๋ยวช่องบินเดี๋ยวอะไรอย่างนี้นะครับผมแบบ ก็ไม่ใช่แบบแค่นี้ก็ตื้นตันใจแล้วครับที่แบบว่าคนแบบว่า โหคนแบบคอมเมนต์เยอะมากเลยนะครับผมแล้วก็ไลค์แล้วก็คนดูแบบแชร์ใน TikTok เต็มมากทีนี้ดังเลยนะผมโลกโซเชียลก็ น่าจะมาประมาณนี้แหละครับเพราะว่าผมไม่อยากจะพูดเยอะนะคลิปนี้เดี๋ยวแบบ เอาไปคลิปอื่นที่มันพูดได้ดีกว่าเนาะเดี๋ยวแบบ อ่ะโอเคก็ประมาณนี้แหละก็ไปละคลิปนี้สำหรับคลิปนี้ก็ใครที่ชอบนะครับผมอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องโคตรเท่ด้วยนะครับตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตรงไหนก็ได้กดไปเถอะที่มันมีให้กดนะ dislike ก็กดได้ อะไรแล้วแต่ไปตามนั้นบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ reaction คลิปต่อไปนะครับผมนะบ๊ายบายเจอกัน
Ain't no fun and easy. I'll follow you, I'll follow, I'll follow you, I'll follow.